หลังจากเราติดตั้งเสร็จเราขึ้น dyno นะครับ Innova Turbo คู่นะครับ Twin Turbo เทอร์โบเดิม Modify พร้อมกับ สี่สิบสี่ มิลนะครับ กล่องเพิ่มแรงม้าตัวนี้เป็นของ อี ซี ยู Shop ลูกค้าได้ remap กล่องหลักมาด้วยนะครับแรงม้า ก่อน Modify นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเทอร์โบพร้อมกับใส่กล่อง แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบแรงม้านะครับโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบในรูปแบบกล่องเพิ่มแรงม้ายังไม่เปิด กับเทอร์โบคู่นะครับว่าแรงม้าสูงสุด ของคันนี้นะครับจะได้เพิ่มกว่าของเดิมกี่แรงม้า ตอนนี้เราปิดกล่องนะครับ ของเดิมตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะครับ เราจะทดสอบด้วยกันสามรันนะครับ ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบกับกราฟเดิม แรงม้าที่เราวัดได้นะครับ twin เทอร์โบปิดกล่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยแปด ตอนนี้เราทดสอบ เทอร์โบลูกเดียวกับเทอร์โบคู่นะครับ run ที่สอง run ที่สาม run ที่สี่นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แรงม้านะครับ ส่วน run ที่ห้าที่หกที่เจ็ด เฉลี่ยแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับ ถือว่าเราติดตั้งเทอร์โบเข้าไปสองลูกนะครับแรงม้าไม่ได้หายไปนะครับอาจจะเพิ่มมานิดหน่อย เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดกล่อง ของ อี ซี ยู พร้อมกับจูนปรับ boost ใหม่ ตอนนี้เราเปิดกล่อง อี ซี ยู นะครับ boost เทอร์โบที่เราตั้งอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ รถคันนี้ยังเป็นกรองอากาศเดิมท่อไอเสียเดิมนะครับ ตอนนี้แรงม้ามีความแตกต่างนะครับทั้งแรงม้าและแรงบิด เราทดสอบสาม run แล้วนะครับ เราเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงม้าและแรงบิด run ที่แปด run ที่เก้าและ run ที่สิบนะครับ สองร้อยสองแรงม้า ส่วนแรงบิดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า แรงบิด โจทย์ที่เราต้องการก็คือ หนึ่ง แรงม้าเท่ากับสองแรงบิดนะครับ อินโนวานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เกียร์ออโต้ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสอง แรงม้า ส่วนแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ แรงบิด สนใจทำรถใช้งานนะครับ เป็น twin เทอร์โบพร้อมกับกล่อง อี ซี ยู Shop ติดต่อได้ที่ไทยจิตเจริญดีเซลนะครับ ขอบคุณครับ